สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกเรื่องราวจากชุดข้อมูลที่เราได้มากันวันนี้เลยนะคะ เป็นบันทึกการผจญภัยของตัวละครฉู่หลาน ที่เออเรียกว่าชีวิตพลิกผันมากเลย คือเกิดใหม่แล้วพบว่าตัวเองกลายเป็นงูเขียวตัวเล็กๆอะค่ะ ในโลกที่ไม่คุ้นเคยเลย แล้วก็แบบอันตรายรอบด้านทั้งสัตว์ปีศาจผู้ฝึกตนอะไรแบบนี้
ใช่ครับ เปิดเรื่องมานี่คือสถานการณ์ล่อแหลมสุดๆเลยนะ จากข้อมูลคือฉู่หลานในร่างงูเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว เกือบจะเป็นอาหารเย็นให้ไก่ป่าไปแล้วครับ คิดดูสิครับ มันแสดงเลยว่าเริ่มต้นได้เปราะบางมาก
แต่แต่ก็มีจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะ ที่ทำให้รอดมาได้
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ การไปเจอระบบเข้าโดยบังเอิญนี่แหละ
อ๋อ ระบบที่ชื่อกลืนกินเพื่อวิวัฒนาการ
ครับผม ระบบนี้แหละที่เป็นเหมือนความสามารถพิเศษติดตัวทำให้ฉู่หลานเนี่ยเก่งขึ้นได้ด้วยการเอ่อกินสิ่งมีชีวิตอื่นเข้าไป
โห ฟังดูน่าสนใจปนน่ากลัวนิด ๆ นะคะ กลไกนี้ก็เลยกลายเป็นหัวใจหลักของการเอาตัวรอดในโลกนั้นไปเลย
ถูกต้องครับ แล้ววิธีเริ่มใช้ระบบนี้ก็น่าสนใจนะ คือเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อน
ยังไงคะ
ก็เริ่มจากการกินมดนี่แหละครับ เพื่อสะสมสิ่งที่เรียกว่าค่าวิวัฒนาการคล้ายๆแต้มประสบการณ์นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้สิ่งที่เรียกว่าเศษชิ้นส่วนวิชาเทพมาด้วย ซึ่งเหมือนเป็น skill พิเศษติดตัว
อืม จุดนี้มันก็ตอกย้ำเลยนะคะว่า การจะเก่งขึ้นในโลกเนี้ย คือต้องบริโภคต้องกินอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ แยกกันไม่ออกเลย จากมดก็ค่อยๆ ขยับไปสู้กับศัตรูที่เอ่อเก่งขึ้น
อย่างตอนที่ไปสู้กับหมีดำใช่ไหมคะ ที่เห็นว่าเก่งกว่าตัวเองเยอะเลย
ใช่ครับ หมีดำนั่นมันขั้นสอง แต่ฉู่หลานตอนนั้นยังอยู่แค่ขั้นหนึ่งเองนะ แต่ก็ล้มได้ถือว่าเก่งมาก
แล้วระบบนี้ให้แค่ค่าพลังพื้นฐาน พวกพลังโจมตีความเร็วแค่นั้นหรือเปล่าคะ
ๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ อันนี้สำคัญเลยคือ ระบบมันให้ค่าสายเลือดด้วย
ค่าสายเลือก
ครับ ซึ่งค่านี้มันสำคัญกว่าค่าพลังชั่วคราวอีกนะ เพราะมันเป็นตัวกำหนดว่าฉู่หลานจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนในระยะยาว แล้วก็ปลดล็อก skill เฉพาะทางด้วย
อย่างเช่น
อย่างตอนชนะหมีดำก็ได้ skill คมมีดลมกรีดฟ้ามา หรือที่ peak กว่านั้นคือ ตอนไปสู้กับนักล่าที่เป็นมนุษย์ ชื่อจางเมิ่ง
อ๋อ คนนั้นที่โดนฉู่หลานกินเข้าไป
ใช่ครับ พอกินเข้าไปปุ๊บก็ได้วิชาเทพของจางเมิ่งมาเลย คือดูดซับ skill ของศัตรูมาได้โดยตรง
โห กลืนแล้วได้ skill มาเลยแบบนี้ก็โกงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเหมือนจะมีตัวช่วยอื่นด้วยนอกจากกินศัตรู
มีครับ มีพวกผลไม้พิเศษ อย่างตอนแรก ๆ ก็เจอผลจูกัว ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังค่าสายเลือดได้เยอะเลย
อ๋อ ใช่ใช่ที่เจอในถ้ำใช่ไหมคะ
ครับ แล้วพอตอนหลังเนี่ยได้เข้าร่วมกับเผ่างูเหลือมใหญ่ ก็ได้ผลงูยักษ์มาอีก อันนี้ก็ช่วยเร่งการเติบโตได้ดีมาก
แต่ของพวกนี้ก็คงไม่ได้หาเจอง่าย
ใช่ครับ ต้องแย่งชิงกัน หรือไม่ก็ต้องได้รับโอกาสพิเศษจริง ๆ ถึงจะได้มา
แน่นอนล่ะค่ะ การเติบโตเร็วด้วยวิธีกลืนกินแบบเนี้ย มันก็ต้องสร้างศัตรูสร้างความขัดแย้งตามมาแน่ ๆ เลย ทั้งกับมนุษย์หรือหรือแม้แต่ในเผ่าตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ การได้เข้าไปอยู่ในเผ่างูเหลือมใหญ่เนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะสบายนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ กลับต้องเจอการเมืองภายในอีก มีการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรกันเองกับพวกที่เรียกว่านายน้อยยอดเขา
นายน้อยยอดเขาคือใครคะ
ก็คือพวกลูกหลานงูระดับสูงในเผ่านั่นแหละครับ แต่ละตัวก็มีเขตอิทธิพล มีทรัพยากรของตัวเอง ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่ฉู่หลานก็ปรับตัวเก่งไม่ใช่เล่นนะคะ เห็นว่าถึงขั้นตั้งตัวเองเป็นนายน้อยอมตะ แล้วก็ไปเก็บค่าคุ้มครองจากมุงรุ่นน้องตัวอื่น ๆ ได้อีก
ใช่ครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่เก่งเรื่องสู้แล้วนะ แต่เริ่มมีชั้นเชิงทางการเมือง การสร้างอำนาจของตัวเองแล้วด้วย
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วก็มาถึงจุดที่ฉู่หลานได้โชว์เทพของจริงเลยใช่ไหมคะ ตอนศึกใหญ่ระหว่างเผ่า
ใช่เลยครับ ตอนนั้นคือเผ่าเสือกับเผ่าลิง บุกมาถึงถิ่นเลย สถานการณ์มันบีบให้ฉู่หลานต้อง เอ่อ ต้องแสดงพลังที่เหนือกว่าระดับตัวเองมาก
สู้กับหลายตัวพร้อมกันเลย
ๆ ครับ ล้มพวกตัวเก่งๆของเผ่าอื่นได้หลายตัวเลย
แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ up level กลางสนามรบเลยนี่คะ
ใช่ครับ จากขั้น สอง พัฒนาเป็นขั้น สาม เลย หลังจากที่เอ่อได้กลืนกินผลวิญญาณจำนวนมากที่ยึดมาได้จากการสู้รบ
โห มันโชว์เลยว่าระบบนี้มันมีศักยภาพให้โตได้แบบไร้ขีดจำกัดจริง ๆ แถมยังไปสู้กับสัตว์ปีศาจที่เก่งกว่าตัวเองมาก ๆ อย่างตัวขั้น ห้า ได้อีก
การต่อสู้ตอนนั้นรุนแรงมากครับ จนผู้นำเผ่าระดับสูง อย่างปรมาจารย์งูเหลือมเทาซึ่งอยู่ขั้น เจ็ด แล้วนะ ต้องลงมาห้ามทัพเองเอก
ค่ะ แล้วตอนนั้นเองความลับสำคัญก็เปิดเผยออกมา
ใช่ครับ คือเรื่องสายเลือดงูอมตะที่ฉู่หลานได้มาจากการวิวัฒนาการนี่แหละ
ความสามารถมันเป็นยังไงคะ สายเลือดนี้
คือฟื้นตัวได้เร็วมากครับ ตอนนั้นฉู่หลานเจ็บหนักมากนะกะโหลกนี่บิดเบี้ยวเลย แต่พอได้กินเลือดเนื้อศัตรูเข้าไป แผลก็หายอย่างรวดเร็ว
โห สุดยอดเลย
ครับ จุดนี้ยิ่งทำให้ฉู่หลานดูเป็นทั้งภัยคุกคาม แล้วก็เป็นความหวังใหม่ของเผ่าไปพร้อม ๆ กันเลย
ด้วยความสามารถที่โดดเด่นขนาดนี้สุดท้ายก็ได้รับการยอมรับสินะคะ เห็นว่าผู้นำเผ่าถึงกับให้สิทธิพิเศษเลย
ใช่ครับ ให้สิทธิ์เข้าไปในคลังเก็บผลวิญญาณของเผ่าได้เลย เพื่อให้เร่งพัฒนาตัวเองต่อไปอีก ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของเผ่าในตัวฉู่หลานเลย
ค่ะ สรุปแล้วเส้นทางของฉู่หลานจากข้อมูลที่เราดูกันมา ก็คือการดิ้นรนเอาตัวรอดจากจุดที่ต่ำสุด แล้วก็ไต่เต้าพลังขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาก
ผ่านระบบกลืนกินเพื่อวิวัฒนาการนี่แหละครับ ซึ่งเป็นกลไกที่ทรงพลังมาก แต่ก็แฝงความโหดร้ายไว้ชัดเจน
จากงูเขียวตัวน้อยๆสู่ความหวังใหม่ของเผ่า ด้วยพลังที่ต้องแลกมากับการกิน สิ่งมีชีวิตอื่น
อืม มันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า การที่ต้องพึ่งพาการบริโภค การเอาชนะคนอื่น เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดและแข็งแกร่งขึ้นตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อตัวตนต่อมุมมองของฉู่หลานในระยะยาวยังไง แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการเอาตัวรอดกับการแสวงหาพลังแบบไม่สิ้นสุดเนี่ย มันจะยังอยู่ไหม หรือสุดท้ายมันจะเลือนหายไป
ก็นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็คงต้องติดตามเรื่องราวของฉู่หลานกันต่อไปค่ะ